แล้วทุกเคส100% ผลชัดเจนค่ะ ล่าสุดนี้มะเร็งปอด2ราย อายุ 80 นะคะ 80 กว่ามะเร็งปอดระยะสุดท้าย หมอไม่ได้รับตัวไว้ที่รักษาที่บ้านแล้ว ตอนนี้ก็คือกลับมาอยู่ที่ หมอไม่ได้รักษาตัวที่โรงพยาบาลแล้ว ก็คือกลับมาอยู่บ้าน แล้วหมอก็บอกไว้แล้วว่าอยู่ได้ไม่เกิน 3 เดือน ก็คือเมื่อ 3 เดือนที่แล้วจะมีโอกาสได้แนะนำเข้าไปให้ทาน umi วันละ2ซองต่อวันนะคะ ก็ เขาสั่งไป6กล่อง สั่งทีเดียวเลย6กล่อง แล้วก็โอเคลุ้นเนาะว่าจะยังไง เขาก็หายไปเลย แล้วก็ติดต่อก็ไม่ติดต่อไม่ส่งไลน์ไม่อะไร แล้วก็ตึ้งๆถามเขาอะไรเงี้ย แต่ปรากฏว่าเมื่อ2วันที่ผ่านมา ก็ส่งไลน์เข้ามาบอกคุณเจี๊ยบ คุณพ่อดีขึ้น
อ
คุณพ่อืแข็งแรงขึ้น
ม
หน้าตาสดใส มีแรงกินข้าวได้3เดือน
กี่เดือน
ชุดนั้นที่ทานไป6เดือน6กล่องค่ะ
อ๋อ
เดือนละ2กล่อง ก็คือวันละ2ซอง
อืม
ก็ตอนนี้ก็คือกลับมาสั่ง umi ใหม่ แต่สิ่งที่เขาประทับใจเขารู้สึกว่ามันดี เขาก็เลยบอกว่าเขาอยากจะทำธุรกิจ
อืม
แล้วก็บอกว่าจะทำธุรกิจได้อย่างไรบอกได้ค่ะ แล้วก็เลยแนะนำเข้าไปว่าเป็นแบบนี้แบบนี้เขาบอกว่าจริงๆแล้วเขาจะทำได้เหรอ
อืม
แล้วก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยธุรกิจ agel มันเริ่มต้นง่าย จริงๆมันเริ่มจากตัวเราอะค่ะ วันนี้คุณได้รับผลลัพธ์แล้วจากการทาน agel แล้วผลลัพธ์มันชัดเจนจากคุณพ่ออย่างเงี้ย คือคุณแค่เอาเรื่องราวของคุณพ่อไว้เป็นบรรทัดฐาน แล้วก็แนะนำบอกต่อเจอใครที่มีอาการคล้ายๆพ่อหรือเป็นเหมือนพ่อเนี่ย ก็แนะนำเขาไป อันนี้มันก็คือเกิดธุรกิจแล้ว แต่แน่นอนในการสมัครเบื้องต้นมันก็